ตัดแก้มเจ้าของไหมว่างั้นเนี่ย เจ็บเลย
โอ้ ไว้สับตอนน้อยๆ ปะลีเนาะ
ว่าเดี๋ยวพูดสับหน่อยก็ดี
สับน้อย
ถ้ามื้อนี้มันไปข้างนอกครับ มันขับรถอยู่
แล้ว
มันเปิดบ่ได้ มันขับรถ
ทางนี้ก็ยังบ่ได้ ทางนี้
ทางนี้บ่ได้เลย
สองทางเลย
ทางนี้ก็ไม่มีเนาะ
เป็นหยังที่ยังบ่ได้
ไปซื้ออีหยังก่อนอยู่ข้างนอกอะ
เดี๋ยวมันก็
ไปซื้ออะไรนะ ซื้ออะไรกินนะ ซื้ออีหยังอะ เออ ซื้ออะไร
ก้อยเฮียน
ไม่ซื้อ ซื้อพวกแกงพวกตำหมูปิ้งไก่ก็ได้ ร้านที่เขาขี่ไปนะ ตรงเลี้ยวขวาตรงจุดมันจะมีร้านตำบักหุ่งร้านหนึ่ง แต่ว่าไปข้างหน้าก็จะมีร้านหนึ่ง ไปที่มณฑลทหารบกที่บ้านของหมู่บ้านกลุ่มแม่บ้านก็มีอีกอยู่
คนเหนือเจ้า
เขาเหนือกินขนมจีนน้ำเงี้ยวเด้
เอาพวกมากินที่ไหน
เออ ถ่ายอยู่จ้ะ เดี๋ยวไปกินจะเสิร์ช
ข้าวซอยน้ำเงี้ยวก็มี
เขาอยากให้เจ้ากินอิ่มๆ
พูดถึงแบบไอ้ที่คนภาคเหนือชอบกินขนมจีนน้ำเงี้ยวกับข้าวซอย
แม่นหยังล่ะ
ร้านเหรอ ตรงเข้าไปสุดซอยมันจะมีร้านขวามือ ร้านขวามือร้านขายพวกไก่ย่างหรือปลาย่างหรือเนื้อย่าง ร้านซ้ายมือน่ะ บ้านนะสุดซอยตรงออกไป มันจะอยู่ขวามือมีร้าน แต่ซ้ายมือจะเป็นร้านขายส้มตำ ไก่ย่างเหมือนกันนั่นแหละ สองฝั่งเลย แล้วข้ามสะพานลงไปปุ๊บเป็นถนนใหญ่อะ
เออ ปลา เอ้ย ปลากินน้ำ ปลาอยากซิกปลาแดกว่าปลา
เปิดกล้องดูดิ
เทื่อนเลย
รู้หมดแหละที่นู่นน่ะ
เทื่อนโลด
ถ้าตัวไม่รู้ไปเปิดเขาจะไปรู้ได้ไง ตัวก็จำได้ไหมวันที่ว่าตัวบอกว่าร้านตำมังกรทำไม่สะอาดน่ะ นั่นแหละ หน้าทางเข้านู่น ทางเข้าหมู่บ้านนู่น สุดซอยนู่นน่ะ ข้ามสะพานลงไปน่ะ ก็วันนั้นก็ไปซื้อตอนเที่ยงไง วันนั้นก็ซื้อกลางวัน ถ้าไม่มีขายก็ไปซื้อร้านใหม่